ลง รอสักครู่นะครับ ชั้น 33 1 2 3 4 ลิฟต์มี 4 ตัว ไปครับ ชั้น G โอเค ปิดได้ ตอนนี้อยู่ในลิฟต์นะครับพี่น้องชั้น 33 ลงชั้น G อยู่ผู้เดียว <laughs> รีบครับพี่น้อง เบิ่งความเร็วของเบิ่งครับคุณนะ หูอื้อพี่น้องหูอื้อ Lot 4ถึงแล้ว ออกปั๊บ เปิดแล้วไปได้ท่านผู้ชม ชีวิตการทำงานครับ Messenger แลกบัตรก่อนครับ ชีวิตการทำงาน Messenger ไปครับหาที่จอดรถกัน นี่พรมาทำงานครับ เดินห้างด้วย ดูบรรยากาศนะครับ G Land ครับแกลนพระราม 9มีทั้งศูนย์อาหารมีทั้งร้านสะดวกซื้อ สะดวกสบายครับ ร้านขนมนมเนยรีบเลิฟพร้อม สวยกันท่านผู้ชม นู่นน่ะเราไปขึ้นลิฟต์กัน <coughs> ใจเย็นลูกพี่ไปด้วย ไปแล้วครับ ชั้น 3 จุดจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ชั้น 3 ครับ ตอนนี้จะพาขึ้นลิฟต์แก้ว ลิฟต์แก้วท่านผู้ชม ปั๊บเว็บ มีผู้เดียวครับ <laughs> ไปออกจากลิฟต์แล้วบรรยากาศ G Land ไปครับ หาที่จอดรถเรา พี่ๆ messenger ก็เยอะครับวันนี้ จุดจอดมอเตอร์ไซค์ ตึก G Land ครับ การทำงานขึ้นลิฟต์จุดจอด ชีวิต Messenger ครับท่านผู้ชม ไหนรถเราอยู่ไหน อ้าวเจอแล้ว ไปสตาร์ทรถครับ บัตรจอดรถ พร้อมโอเค ไปต่อครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับ เพิ่งเวียนหัวนะท่านผู้ชม ลงจากลานจอดรถพี่น้อง มันก็จะเป็นวนกับก้นหอยนี่แหละครับ <laughs> อย่าเพิ่งเวียนหัวนะพ่อเลยครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ การทำงานครับ Messenger อาชีพ Messenger หรือว่าคนส่งเอกสารนี่แหละพี่น้อง หอดแล้ว ตรงพระรามเก้าจะเป็น G Land จะเป็นศูนย์การค้า คอนโดมิเนียม ห้างครับพี่น้อง เป็นย่านธุรกิจอีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อจะให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศโดยรอบครับ กรุงเทพ G Land จะมีห้างมีคอนโดมีออฟฟิศหรูๆครับพี่น้อง อาคารสำนักงานครับพี่น้อง อยู่นี่เบิด ปุ่นสูงๆปุ่นอ่ะเห็นปะ ออฟฟิศหรูครับพี่น้อง ตอนนั้นก็จะเป็นห้างครับเส้นทันนะครับพี่น้อง เส้นทันพระรามเก้า คอนโดก็หรูๆพี่น้อง คอนโดก็หรูหรา โอ้ถ้าคุณก็มี ว่าคุณ โอ้งามพี่น้อง แต่ว่าแพงครับผมมีเงินซื้อดอกพี่น้อง <laughs> อัมพรพาเบิงบรรยากาศ ยูนิลิเวอร์ ประเทศไทย ข้านครับตึกยูนิลิเวอร์พี่น้อง จะเป็นคอนโดครับ คอนโดมิเนียมหรู ตอนนั้นจะเป็น G Tower เห็นบ่พี่น้อง อาคารสำนักงานครับ เทพพี่น้อง งามงามครับ เป็นกำลังใจนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศการจราจรครับแนวถนนพระรามเก้าต่อพี่น้องไปครับ คอนโดกะซ่อนกันพวกปานดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยว่ามันปลาเห็ด เดี๋ยวเขาเรียกว่าอหย่างก่อ ปลาคอนกรีต นะครับพี่น้อง งามเลยครับคุณ ด้านเท่ากับปลาเห็ดหรอวะปลาเห็ดเป็นปลาดอกกระเจียว G Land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  นั่นน่ะเป็นถนนพระรามเก้าครับสะพานยกระดับพระรามเก้า ขอบคุณนะครับเด้อทุกการติดตาม การกดไลค์กดแชร์ก้ามพ่อสว่างแดนดิน เมื่อนี้พาเบิงบรรยากาศการทำงานในเมืองพี่น้อง ขอบคุณครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ